สวัสดีครับท่านผู้ชม เริ่มศักราชใหม่ <laughs> ที่จะนำเสนอ เอ่อ การติดตาม ตาหวังนะครับ หลังจากที่กลับจาก ไปทำภารกิจที่กรุงเทพ ก็มาพบสิ่งนี้ครับ
อยู่ในห้องนอน
อยู่ใน ที่นอนเราเลยครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นรังนกกระจิบครับ เดี๋ยวเราจะมาคอยแอบถ่ายเขา ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามต่อไปนะครับ ตอนนี้ ตีห้ากว่าๆแล้วครับท่านผู้ชม เราจะเห็นว่ามีแม่นก เขาเข้ามาที่รังแล้ว ซึ่งปกติเนี่ยถ้ากลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น ช่วงเช้าก็จะออกไป แต่ค่ำๆเขาจะเข้ามาครับ เชื่องเชียวนะครับ ตอนนี้ เขาไม่ไปไหนเลย ใกล้ขนาดนี้ยังเห็นอยู่เห็นไหมครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายในรังของเขา มีอะไรหรือเปล่า <laughs> อาจจะมีตัวเล็กเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะครับ เบี่ยงมาทางขวาบ้างดิ เออ
สวยเนอะ
อืม มันยังไม่กลัวเลยนะเนี่ยปกติเขาจะ กลัวแสดงว่ามันเริ่มจะไข่แล้วมั้ง
คุ้นกับเราเลย
ไข่นางนะ พอฟ้าสางอย่างนี้เขาก็จะออกไปเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็บินหาอาหารมา บินเข้าบินออกไป เนี่ยเราจะเห็นช่องทางของเขาครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาตามหาความจริงกันครับ พฤติกรรมที่ผ่านมา เกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งที่อยู่ในรังนี้ครับ เขามีตัวเล็กเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แวบๆแต่ว่าเขากลัวเราเขาก็ ผลุบเข้าไป ผลุบผลุบโผล่ประมาณนี้ครับ โอ้นี่แหละครับสิ่งที่บอกว่านี่แม่เขามาแล้วด้วย โอ้เราไม่ได้ทำร้ายนะเรามาขอดูลูกเองเท่านั้นเอง ไปแล้วครับท่านผู้ชม บอกเหตุผลแล้วนะครับว่าที่เขาเที่ยวไปเที่ยวมาบินเข้าบินออก ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ